สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่แมวนะคะไม่ได้มาทำอาหารนะคะ แต่วันนี้มากักตัวอยู่ที่โรงแรมที่เมืองไทยนะคะพี่แมวกลับเมืองไทยค่ะนะคะก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมาเอ่อ บอกกล่าวท่านผู้ชมว่าระยะกักตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารค่ะแต่ถึงไม่ได้ทำอาหารก็ยังส่งข่าวนะคะขอโทษนะคะเสียง <coughs> เพิ่งตื่นมาตอนเช้าๆนะคะ พี่แมวก็จะมาบอกว่ากิจกรรมที่สำหรับคนกักตัวบางคนก็บอกว่าเบื่อไม่มีอะไรทำบางคนก็มีเล่นเกมบ้างแต่พี่แมวไม่มีอาหารให้ทำก็อาจจะเซ็งๆบ้างแต่พี่แมวก็จะทำอย่างอื่นนะคะก็จะบอกว่า กิจกรรมที่พี่แมวมากักตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่ว่าพี่แมวจะทำประจำนะคะที่จะต้องทำก็คือวันนี้ก็จะมานำเสนอคือว่าตื่นเช้ามาก็อาจจะเห็นเมคอัพสวยหน่อยเพราะว่าเราก็จะอยู่ให้โซมมันก็จะไม่มีชีวิตชีวาเนาะก็ขอขอ อนุญาตนะคะว่าก็จะ บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมกักตัวไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ในห้องทำไมต้องแต่งหน้าแต่งตาทำผมถ้าเราทำให้มันเซ็งอ่ะมันก็ไม่มีชีวิตชีวาใช่ไหมคะท่านผู้ชมคะ ค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องทำให้มันมีชีวิตชีวาเอาละค่ะไม่พูดมากเลยนะคะ พี่แมวตื่นเช้ามาก็อาบน้ำก็นี่แหละค่ะในสภาพนี้นะ ก็นี่พี่แมวก็จะมีนะคะอุณหภูมิวัดไข้นะคะเป็น temperature นะคะเอ่อเอ่อเขาจะเรียกอะไรอะเทอร์โมมิเตอร์เหรอพี่แมวก็ลืมไปแล้วเนาะไม่ได้อยู่เมืองไทยไม่ได้เรียกนานเอาอย่างนี้ละกันเราก็จะเช็คนะคะวันนี้จะจะเช็คส่งเขาทุกวันตอนเช้าแปดโมงถึงเก้าโมงแล้วก็ตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะวันละสองรอบอ่ะพี่แมวก็จะมาให้ดูว่าพี่แมวเช็คนะคะเดี๋ยวขอเซตก่อนนะมีปุ่มตรงนี้ให้เซตเนาะ ตรงนี้ก็จะมีตัวเลขบอกนะเราให้เขาเป็นเอ่อศูนย์อุ้ยโทษนะคะอุ้ยเกือบร่วงขอโทษค่ะโลอย่างนี้นะเดี๋ยวเราก็เช็คเข้าไป ใต้รักแร้นะคะนี่พี่แมวก็เช็คเข้าไปเลยนะ นี่นะคะพี่แมวเสียบอยู่อย่างนี้นะเห็นไหมคะ เอาแสง เดี๋ยวปรับหน่อยอ่ะเสียบอยู่อย่างนี้นะคะ <coughs> จนกว่าจะได้ยินเสียงปี๊บปี๊บเขาจะมีสัญญาณเตือนว่าได้เออโอเคแล้วนะคะก็ประมาณสักเออหนึ่งนาทีนะคะหนึ่งนาทีได้นะแล้วพี่แมวก็จะจดนะคะ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะที่ทำทุกวันนะคะก็จะจดใส่กระดาษตัวนี้เอาไว้นะว่าวันนี้นะพี่แมวมาตั้งแต่วันไหนก็วันนี้อุณหภูมินะคะวัดได้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วพี่แมวก็จะส่งไปทางไลน์ให้คุณหมอนะคะเพราะว่าการกักตัวเขาก็จะต้องเอ่อโรงแรมเนี่ยนะคะเขาก็จะต้องโคกับโรงพยาบาลใช่ไหมคะต้องมีโรงพยาบาลคอยรับรองเวลาคนมากักตัวเนี่ยป่วยเนาะเขาก็จะได้ส่งโรงพยาบาลนะคะ ก็พี่แมวจะไม่พูดถึงเรื่องห้องเรื่องอะไรนะคะก็ห้องแล้วก็สิ่งต่างๆก็สมกับราคานะคะแล้วแต่ใครจะเลือกนะคะ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงกันนะคะตอนเขาปิ๊บปิ๊บเนาะ มาค่ะเสียงปิ๊บปิ๊บแล้วค่ะ นี่ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงไหมคะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วนี่พี่แมววัดได้วันนี้นะคะเอากลับหัวแล้วเดี๋ยวนะคะ นี่นะ สามสิบสี่จุดแปด พี่แมวก็จะจดเอาไว้ สามสิบสี่จุดแปด แล้วก็จะส่งรายงานเนี่ยไปให้คุณหมอ ทางไลน์นะคะ นี่แหละค่ะเช้ามาก็ ตื่นมาอาบน้ำอาบท่านะคะก็วัดอุณหภูมิจดเอาไว้เดี๋ยวส่งไป ห้องนี้เขาก็จะมีอุณหภูมิให้นะ เออมีเทอร์โมมิเตอร์เนาะวัดอุณหภูมิเอาละค่ะจนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูมาดูนะคะว่าต่อไปพี่แมวจะทำอะไรนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะนี่นะคะสภาพเตียงนะคะ จะเห็นพี่แมวใส่ชุดอยู่ๆโรงแรมจะเป็นแบบนี้นะคะจะขอโทษด้วยนะถ้าแต่งตัวไม่สุภาพพี่แมวก็นะคะออกจากห้องไม่ได้เนาะก็จะต้องจัดเตียงเองนะเขาจะมาเปลี่ยนผ้าปูหลังจากนี้นะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะมาเปลี่ยนนะเนี่ยพี่แมวก็จะทำอย่างนี้ทุกวัน กิจวัตรประจำวันนะคะ ดีว่า ยังโชคดีว่าห้องพี่แมวนะคะมีบาร์คนเน่ยังออกไปนั่งข้างนอกกันได้ อันนี้เราเตียงเดี่ยวเนาะมาคู่กันก็เลยกลายเป็นเตียงใหญ่นะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเตียงใหญ่มากนะคะ เราจะได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นะ เตียงใหญ่มากหมอนก็แค่นี้เห็นไหมคะเตียงกว้างนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะกิจวัตรประจำวันนะคะ เนี่ยอยู่กักตัวนะคะ <laughs> ก็แบบนี้นะใครก็จะเห็นว่าโอ้พี่แมวทำไมแต่งตัวแบบนี้นะคะเอาละค่ะจากนั้น ก็เดี๋ยวเก็บอันนี้เป็นรีโมทเป็นรีโมทก็คือดูทีวีวางไว้ตรงนี้นะ พี่แมวก็ จะทำความสะอาดห้องเองนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่นะคะ แมวก็จะเช็ดฝุ่นนะ พี่แมวก็ อยู่ได้เออสองสามวันเออสองสามวันแล้วเนาะก็เออ ก็ใช้ผ้าตัวนี้ของเรานี่แหละค่ะเช็ด เพราะไม่อยากไปขอผ้าเขาใหม่นะคะไม่อยากออกนอกห้องค่ะนะคะ มันจะมีฝุ่นแต่เขาจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวพี่แมวก็อยู่กันอย่างนี้เนาะนี่ นี่ค่ะนะคะ เช็ดไปออกกำลังกายนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ เขาก็จะให้ผ้าเช็ดตัวผ้าอะไรเอาไว้พี่แมวก็เอามาใช้ค่ะเดี๋ยวขอเขาใหม่ ปกติ ปกติเนี่ยเขาจะมีคนมาทำความสะอาดให้นะคะแต่ยังไม่ถึงเวลาค่ะพี่แมวก็ขอเช็ดก่อนเพราะว่าบางครั้งเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันมีฝุ่นจริงค่ะแต่ว่าเราก็เช็ดเองได้เราก็เช็ดนะคะพี่แมวไม่ค่อยไม่ค่อยเรื่องมากค่ะทำเองได้ก็ทำนะคะ ขี้เกียจรอเขาเพราะว่าสามวันห้าวันเนี่ยเขาเออบางโรงแรมเนี่ยเขาจะเออโรงแรมเขาจะเข้ามาเช็ดทำความสะอาดนะคะมาเปลี่ยนผ้าอะไรให้แต่พี่แมวมีเวลาก็เราก็เอ็กซ์ไซส์นะคะออกกำลังกายไปทำไปนะคะอยู่ในห้องดีกว่าอยู่เฉยๆค่ะไม่ได้ทำอาหารเหงาค่ะ ขอเช็ดก่อนนะคะ นี่นะคะโต๊ะโต๊ะเครื่องแป้งก็ยาววางได้เยอะค่ะนะคะ พี่แมวก็ใช้ผ้าที่เขา ผืนเล็กๆเขาให้มาเนี่ยเนาะเช็ดหน้าเช็ดตานี่แหละเราก็เดี๋ยวขอเขาใหม่ค่ะนะคะเราไม่อยากออกไปข้างนอกนะคะเดี๋ยวต้องโทรขอเขานะ เนี่ยพี่แมวก็เช็ด ถือเป็นการออกกำลังกายไปอยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวบางคนเอ๊ะ บางคนถามว่าอ้าวไม่ต้องมาทำเองล่ะ ไม่อยากรอรอเขาค่ะเราทำได้ทุกวันเราก็ทำออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เช็ดฝุ่นไปนะคะ นี่ค่ะที่วัดอุณหภูมิก็มีให้สองตัวเลยนะ เราก็มูฟ บางคนอาจจะถามว่าเอ๊ะพี่แมวไม่ชุบน้ำหรือไม่ชุบแล้วค่ะมีแต่ฝุ่นนะคะเนี่ย เป็นไม้อย่างเงี้ยก็ออกแล้วนะ เช็ดไปค่ะนะคะ บางคนจะออกกำลังกายไปด้วยโยกไปด้วยเช็ดไปด้วยนะคะอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ค่ะนี่แหละค่ะกิจวัตรประจำวันนะคะ ของพี่แมวเนาะก็ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวพอเวลาได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดื่มกาแฟค่ะนะคะ บางคนบอกเอ๊ะอยู่โรงแรมกักตัวเขาก็ทำความสะอาดให้เราออกนอกห้องไม่ได้นะคะช่วงห้าวันแรกเนี่ย ต้องทำเองนะ นะคะค่ะถ้าเกิดว่าบางคนเนาะบอกโอ๊ยมากักตัวจะทำอะไรดีหางานทำไม่ได้ นี่แหละค่ะก็เช็ดห้องไปนะคะ เดี๋ยวบางคนถามเอ๊ะมาทำความสะอาดเองเหรอไม่ใช่นะคะมาออกกำลังกายค่ะ <laughs> มาออกกำลังกายนะคะว่ากักตัววันๆนะบางคนเบื่อเนาะบางคนบอกว่าทำอะไรดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีท่าออกกำลังกายอีกต่างหากเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Mm. Yeah, it's got your face now.
มาค่ะเรามาเช็ดทำความสะอาดกันนะคะ <laughs> อันนี้เป็นชั้นกาแฟค่ะนะคะ ก็มีแต่ฝุ่นเนาะเดี๋ยวบางคนถามเอ๊ะทำไมไม่ไปชุบน้ำเดี๋ยวพี่แมวชุบน้ำให้ดูพี่แมวไม่อยากชุบน้ำเพราะว่า เออนี่แหละค่ะกระดานเนี่ยเนาะเดี๋ยวชุบน้ำก่อนนะคะ มาแล้วค่ะชุบน้ำหมาดๆนะเช็ดนี่ ฝุ่น เราชุบน้ำเช็ดเราก็ต้องเช็ดแห้งด้วยนะ เพราะเดี๋ยวมันคราบน้ำด้านนี้เช็ดแห้งนะ นี่ถาดถาดกาแฟค่ะนะ อันนี้เป็นการออกกำลังกายนะคะไม่ใช่ว่ามาทำความสะอาดให้โรงแรมนะคะพอเราอยู่ห้องเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรก็ exercise นะคะ I'm not cleaner but I'm do for exercise because uh what you call isolate yeah <laughs> no anything for do <laughs> เนี่ยค่ะนะคะ เช็ดไป นะ บางคนก็ อาจจะหาอย่างอื่นหากงหาเกมมาทำนะแต่พี่แมวไม่มีเกมไม่ชอบเล่นเกมนะคะก็ชอบทำความสะอาดชอบทำอาหารทำขนมนะเป็นแม่บ้าน <laughs> เป็นแม่บ้านก็เลยต้องทำอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะเป็นไม้อย่างนี้เนาะพี่แมวก็ชุบน้ำมานะแล้วก็เช็ดเช็ดอ่า แล้วก็เอาด้านที่แห้งเช็ดอีกทีหนึ่ง นะคะนี่นะคะ No stop
You out two minutes, huh?
อืม ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะพี่แมวก็จะเอ็กซ์ไซส์ต่อนะคะ cardio แล้วกันนะคะทำง่ายๆก่อนเนาะ เอ็กซ์ไซส์ warm ก่อนค่ะอยู่ห้องนะ นี่เลยค่ะแมวก็จะทำไปอย่างเงี้ยนะ โทษนะคะ เมื่อกี้จัดเตียงแล้วจะกระโดดขึ้นไปทำบนเตียงก็ยังกระไรอยู่นะคะเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง ปกติพี่แมวจะมีดัมเบลนะ พี่แมวจะทำงี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยืดเส้นยืดสายแขนตึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่แมวมีอุปกรณ์เสริมเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ เราประยุกต์นะคะ อยู่ในห้องมีขวดน้ำอยู่นี่เลยค่ะนะคะ แมวทำให้ดู แมวก็กางขาออกแล้วก็ทำงี้ หนึ่ง สอง สาม หรือใครทำนี้ก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม กิจวัตรประจำวันตอนกักตัวอยู่ที่โรงแรมนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะ นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ พี่แมวก็ให้ดูแต่ละท่าไปนะคะ พี่แมวใช้ขวดน้ำนะ ขวดน้ำนี่เออประมาณกี่ลิตรเอ่ย one thousand five hundred มิลลิลิตร พันห้านะคะ not two
Three.
อือฮึ นี่นะ คะ
Two and a half.
อือฮึ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ออกไปนะคะ ใครมีท่าไหนก็ออกไปดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ ยืดเส้นยืดสายค่ะนะคะ หลังจากออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวก็อาหารเช้าก็จะมาค่ะนะคะ แมวก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำเนาะ แล้วมีท่าอื่นอีกนะคะ เราไม่มีบาร์พี่แมวก็ยกงี้อะค่ะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นี่แหละค่ะท่าที่ทำประจำแล้วก็มีอยู่ท่าหนึ่ง squat ค่ะ squat เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่ะ squat ยังไงเอ่ย นี่นะคะ เอากางเกงสามีมาใส่ค่ะเรียกกางเกงขาสั้นมา squat นะคะ ก็เนาะ ห่างขาออกหน่อยกางขาออกหน่อยนึงแค่ช่วงระยะไหล่ พี่แมวใช้ตัวนี้แทนดัมเบลนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่นะคะ <laughs> คือท่าต่างๆที่พี่แมวเล่นอ่ะละค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ตอนทานข้าวค่ะ มาแล้วค่ะ อาหารเช้าที่สั่งไปเมื่อวานนี้ของพี่แมวสั่งน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋แล้วก็ได้ผลไม้มานะคะ แค่นี้ของสามีนี่ค่ะ breakfast นะคะ อ่ะแล้วก็มีนม ให้
Thai English breakfast.
Fry English breakfast
No, Thai English.
not Thai
This is their style.
<laughs> Their style เราก็นั่งทานกันข้างนอกเนาะ balcony ค่ะเรามี balcony เราก็นั่งทานข้างนอก อุ้ยน้ำเต้าหู้ร้อนค่ะ อาหารก็วันนี้จะเป็นวันอาทิตย์เอ่อพนักงานก็ไม่ค่อยเยอะเขาก็จะช้าหน่อยแล้วก็โอเคหยวนหยวนกันไปนะคะอือหือยังไงเราก็ได้ทานค่ะนะคะ อ้าว อุ้ย ที่นี่ก็จะแพ็คเป็นพลาสติกหมดนะทานแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ จะได้ไม่มีเชื้อติดไปแล้วก็ไม่ต้องมานั่งล้างเองค่ะ ใส่ถังขยะเลย กักตัวก็ดีอย่างนะคะ พี่แมวจะได้ลดความอ้วนด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ บาโคนี่ของเรานะคะ ห้องนี้เราบุ๊กอยู่กันสองคนสามีภรรยาค่ะเขาให้อยู่ด้วยกันได้นะโรงแรมเนี้ยบางโรงแรมจะไม่ได้นะคะ อยู่คนละคนละห้องนะ ขอโทษนะคะ จะได้ยินเสียงข้างนอกหน่อยเพราะเราออกมาข้างนอกเนาะ อากาศร้อนค่ะเหงื่อตกแล้วค่ะพี่แมวนะคะ งามโอเค
Mm-hmm.
อือฮึ <laughs> ทานเลย Enjoy enjoy every day
Hungry.
<laughs> Hungry พี่แมวก็ยังไม่ทานนะคะ แต่น้ำเต้าหู้ขอทานผลไม้ก่อนละกันให้ชื่นใจนะคะ อืม แตงโมนะคะ watermelon หวานสดชื่นใจค่ะ fresh นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาเหี่ยวๆมาเสิร์ฟนะคะ ขอตัวทานกันนะคะ What you got salad today? Got corn? อือฮึ
Mm.
อืม อืม
It's come back.
อืม
Come back egg now.
Yeah I can อือฮึ
Mm.
อืม I think sausage nice eh really Not like a minty you know
Mm.
อืม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะปลาตั้งโกนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เรียกว่าไซส์เรียกว่าไซส์ที่ขายที่ตลาดเลยนะคะ Scrambled egg โอเค ไข่คนนะคะก็อร่อยหนาด้วยค่ะ นะคะ
Not on, is it?
อือฮึฮะ
Oh, is it on?
On อือฮึโชว์ <laughs> เช้านี้เพื่อสุขภาพปลาตั้งโกกับน้ำเต้าหู้ค่ะ อืม อร่อยไม่หวานมากชอบเลยค่ะ